สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการทำนายราศีในช่วงวันที่ 12 มิถุนายนจนถึงวันที่ 30 สำหรับราศีต่อมาเป็นราศีธนูนะคะ ราศีธนูค่ะสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการทำนายด้วย 2 ตำรานะคะ นั่นก็คือตัวเลขนะคะ ก็ทำนายด้วย 12 ราศีเช่นเดียวกันนะคะ และก็ไพ่ยิปซีก็ 12 ราศีเช่นเดียวกันนะคะ ทั้ง 2 ตำรานะคะ การทำนายนะคะเป็นการทำนายโดยทั่วไปเท่านั้นไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของใครทั้งสิ้นนะคะ ฉะนั้นค่ะหากเพื่อนๆมาฟังด้วยเหตุบังเอิญหรือตั้งใจเข้ามาก็แล้วแต่นะคะ สิ่งสำคัญค่ะหากการทำนายไพ่ยิปซีหรือตัวเลขเป็นพลังงานดีๆ เราก็นำไปปรับไปใช้กับชีวิตเราได้ แต่ถ้าเป็นพลังงานไม่ดีค่ะ หรือเป็นพลังงานที่ไม่ใช่เลย ให้ทิ้งมันไปค่ะ เพราะทุกความสำเร็จของเรานะคะ อยู่ที่โลกภายในของเรา โลกภายในคือความคิดความรู้สึกของเราค่ะ ส่งผลเป็นการกระทำและนะผลลัพธ์ให้กับเราค่ะ ฉะนั้นโลกภายในของเราก็คือจิตของเรานั่นเอง จิตของเรามันเป็นพลังงานดึงดูดความสำเร็จทุกความสำเร็จให้กับเราค่ะ หากเราควบคุมจิตของเราได้ค่ะ คุณจะชนะทุกสิ่งค่ะ คุณจะกำหนดชะตาชีวิตของคุณได้นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มจากนะตัวเลขก่อนเลยนะคะสำหรับ คนราศีนะคะสำหรับวันนี้เป็นราศีธนูนะคะสำหรับตัวเลขของคนราศีธนูนะคะ วันนี้ค่ะนะคะชะตาชีวิตของคุณค่ะ คุณมีเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้จะมีข่าวดีนะอาจจะได้นะได้รับการช่วยเหลือจากคนต่างๆค่ะ สิ่งที่คุณทำไว้อาจจะได้รับผลนะคะ อย่างเช่นได้กำไรได้รับผลตอบแทนนะคะ บรรลุเป้าหมายของคุณนั่นเอง ในเดือนนี้ก็จะมีข่าวดีเฮงๆเข้ามาค่ะ ในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ ในช่วงของปลายเดือนนี้ค่ะนะคะ และนะคะอาจจะมีงานไหลเข้ามาหลากหลายทางตามเป้าหมายของคุณที่คุณวางไว้นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณคาดหวังไว้คุณก็จะได้รับข่าวดี หรือคุณอาจจะได้ขยายกิจการ หรือคุณอาจจะไม่นะอยู่ๆคุณอาจจะเคยเป็นลูกจ้าง อยู่ๆคุณอาจจะอยากจะเปลี่ยนมาเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ หรืออาจจะทำงานมากกว่า1อย่างนะคะ และธุรกิจมันดีคุณก็อาจจะลาออกจากงานประจำของคุณมามุ่งธุรกิจเลยก็ได้นะคะ ฉะนั้นค่ะในเดือนนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียใหม่ๆที่อยากจะขยายกิจการหรืออยากจะเป็นเจ้าของกิจการขึ้นมา และอารมณ์แบบนี้นะคะ ลองเรียนรู้ดูลองเริ่มทำดูค่ะ และคุณก็อาจจะเห็นอะไรใหม่ๆและมันก็จะ ส่งผลด้านดีๆให้กับคุณสำหรับเดือนนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะนอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ด้วยนะคะในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะงานหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆก็ได้หมดเลยนะคะนั่นคือเกี่ยวกับงานค่ะและในส่วนของการเงินล่ะนะคะเมื่อคุณนะมีงานหลากหลายทางเข้ามาแน่นอนค่ะการเงินก็วิ่งตามมาด้วยฉะนั้นเกณฑ์ในช่วงของเดือนนี้ปลายเดือนนะคะก็จะมีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะและก็จะมีเงินมาหลายทางด้วยนะคะนะนอกจากเงินแล้วมีลาภไหมถ้าจะเล่นเสี่ยงโชคช่วงนี้ไม่เหมาะนะไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเท่าไหร่เพราะรายได้ที่จะเข้ามาส่วนใหญ่เป็นรายได้มาจากความสามารถของคุณเป็นหลักนั่นเองนะคะนะแต่ดิฉันก็ไม่ได้ตัด ความเสี่ยงของคุณนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังค่ะคุณจะเล่นนะคะถ้าเล่น ถ้าจะนะไปในเรื่องของเสี่ยงโชคก็ต้องระมัดระวังค่ะนะเราไปดูต่อค่ะในเรื่องของความรักเป็นยังไงความรักได้รับ ความรักจะไปได้ด้วยดีค่ะราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรความรักจะบานชื่นนะคะคู่ครองก็จะเข้าใจคุณมากขึ้นจากเดือนก่อนๆเดือนนี้ก็จะรักกันดีเข้าใจกันดีอุปถัมภ์กันดีเกื้อหนุนกันดีส่วนคนโสดช่วงนี้จังหวะนี้นะคะก็อาจจะมีคนที่นะไม่จริงใจเข้ามาก็ให้ระมัดระวังสำหรับคนโสดนะคะและก็ระวังในการตกหลุมรักคนง่ายๆในช่วงนี้อาจจะเจอสถานการณ์ไปเจอคนที่ถูกใจให้ใจเย็นๆไว้ก่อนค่ะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะส่วนเรื่องสุขภาพช่วงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบต่อม ต่างๆนั่นเองนะคะฉะนั้นระบบต่อมต่างๆเนี่ยให้มันนะหมั่นทำอะไรรู้ไหมคะก็คือการทำสมาธิค่ะนะการนั่งสมาธิไล่ลมต่างๆจะช่วยเรื่องต่อมภายในร่างกายเราได้อย่างดีค่ะนั่นก็คือเรื่องพลังตัวเลขค่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีกันบ้างค่ะ ไพ่ยิปซีเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ยิปซีดิฉันจะ ดูจากไพ่สีชมพูเป็นหลักนะคะและเอาไพ่สีดำมาขยายนะคะก็จะมีไพ่สองกองนะคะ จะดูเป็นภาพรวมไว้ก่อนนะคะเพื่อนนะฉะนั้นถ้าไพ่ดีเรา นำไปประกอบค่ะไปพิจารณานะคะส่วนไพ่ไม่ดีทิ้งไปเลยนะคะอย่าไปเครียดและอย่าไปกังวลเพราะเป็นการทำนายโดยทั่วไปแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ เรามาดูต่อค่ะ ในส่วนภาพรวมนะคะภาพรวมถือว่าดีค่ะนะคะการเงินมาจากความสามารถตัวเองมีคนช่วยเหลืออาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินเรานะคะ และเราอาจจะเป็นช่วงของช่วงนี้อาจจะโอ้โหมีความ เมตตาเป็นพิเศษการเงินโดยทั่วไปมาจากตัวเองเป็นหลักนะคะช่วงนี้ชะตาเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่ใบนี้อาจจะวุ่นงานไพ่ใบนี้เป็นไพ่ชะตาด้วยนะคะหมายความว่าอาจจะได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะได้ขยายกิจการถ้าเป็นธุรกิจก็มีโอกาสขยายกิจการนะคะและก็อาจจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ด้วยนะคะเพราะไพ่ใบนี้มันหมายถึงการพุ่งไปข้างหน้านั่นเองสิ่งใหม่ๆอาจจะได้เกิดขึ้นและดีไหมดีค่ะทำธุรกิจการค้าการขายก็รุ่งค่ะช่วงนี้มีแต่สิ่งดีๆมีแต่คนอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะการเงินมาจากธุรกิจหรือมาจากความสามารถตัวเองเป็นหลักนะคะและอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือได้นะคะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็อาจจะนะคะมีรายได้มาจากความสามารถการขยายกิจการมาจากตัวเองเป็นหลักเลยนะคะส่วนนะครอบครัวความสัมพันธ์เป็นยังไงความสัมพันธ์ก็ยังรักกันดีอยู่นะคะช่วงนี้อาจจะลุ่มหลงกันเป็นพิเศษค่ะนะคะติดตัวกันเลยนะคะช่วงนี้แฟนไปไหนเราไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะและหากใครโสดอยู่ช่วงนี้ก็ให้ดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งเอาหัวใจเราไปให้เขาค่ะนะคะส่วนนะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นเรื่องบริวารเป็นยังไงบริวารช่วงนี้ก็อาจจะนำปัญหาอะไรมาให้เราต้องคิดต้องแก้นะคะช่วงนี้บริวารอาจจะนำพาบางเรื่องบางราวเข้ามาหาเราเราก็ตั้งสติค่อยๆแก้ไปอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขนะคะส่วนไพ่ใบนี้ไพ่เรื่องงานค่ะ นะไพ่เรื่องงานนะคะโดยภาพรวมอาจจะได้มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะไพ่ใบนี้เหมือนไพ่ตายแล้วเกิดใหม่นะคะฉะนั้นหมายความว่าสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาเราค่ะและถามว่าไพ่ใบนี้สามารถจะทำธุรกิจกิจการใดๆได้หรือไม่สามารถทำได้นะคะค่อยๆเรียนรู้ไปก่อนนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าเป็นไพ่นะที่เป็นไพ่หลักนะคะไพ่ใบนี้ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ค่ะพอเรามีความรู้อย่าง ท่องแท้เราก็ค่อยๆขยายค่ะหรือไปลงทุนทำธุรกิจนะคะนะเพราะเกี่ยวกับงานนั่นเองนะคะส่วนไพ่ใบนี้เป็นไพ่นะคะเกี่ยวกับอนาคตเป็นยังไง The Star ขึ้นในชีวิตการเงินขึ้นในชีวิตค่ะฉะนั้นหมายความว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นสิ่งที่เรารอคอยไม่ว่างานก็สำเร็จความรักก็ดีอะไรก็ดีนะคะส่วนไพ่สรุปเลยโดยตรงไพ่สรุปช่วงของสถานการณ์เดือนนี้โดยทั่วไปนะคะสิ่งต่างๆที่เข้ามาหาเรานะคะให้ใจเย็นๆไว้ไม่ว่าจะบริวารนะคะเพราะเท่าที่ดิฉันเห็นนะคะส่วนใหญ่จะเป็นบริวารนะคะนะและก็มีบ้างครอบครัวนะคะฉะนั้นสิ่งหนึ่งให้ใจเย็นๆไว้นะคะความขัดแย้งอะไรที่เข้ามาให้ ใช้สติในการแก้ไขปัญหาในเดือนนี้และก็จะฝ่าฟันไปได้ค่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับการทำนายในวันนี้สำหรับราศีธนูค่ะนะคะปิดท้ายด้วยพลังจิตดีๆค่ะนะคะความสำเร็จทุกความสำเร็จนะคะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะเราจะสำเร็จได้สิ่งสำคัญค่ะเราต้องเข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึกค่ะวันนี้จะพูดถึงเรื่องจิตใต้สำนึกนะคะจิตใต้สำนึกเป็นพลังงานอันวิเศษหากเราใช้จิตใต้สำนึกอย่างเป็นประโยชน์เราใช้ รู้ทันจิตใต้สำนึกของเราดึงขุมทรัพย์ในตัวเราหรือดึงพลังงานวิเศษก็คือจิตใต้สำนึกมาใช้ค่ะ
Yeah. Okay.
ถ้าเราใช้ด้วยจิตใต้สำนึกคุณสำเร็จ
Yeah.
อย่างไวค่ะชีวิตมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตและเราจะใช้จิตใต้สำนึกได้ด้วยวิธีไหน
Okay. Yeah, I mean, that's where the district office is located, yes. But the techs work from home, so you can't start the closest storage your area would be
จิตใต้สำนึก คุณจะเชื่อม ต่อกับจิตใต้สำนึก ได้จิตใต้สำนึกคือ จิตที่อยู่ในตัวของเราค่ะเป็นจิตวิญญาณเป็นพลังงานค่ะแบกบุญและกรรมมาให้กับเราคุณต้องส่งด้วยอารมณ์ความรู้สึก
local to you, yes. The district office is located on Central Avenue.
นะคะและอารมณ์ที่คุณส่งเนี่ยคุณต้องเลือกส่งค่ะ
No problem at all. Thank you very much for calling.
คุณส่งแบบไหนคุณได้รับแบบนั้นเพราะจิตใต้สำนึกของคุณมีพลังงานเยอะแยะมีทั้งบวกและลบเขาเป็นที่เก็บ บุญและกรรมของคุณเขาเป็น AI ของคุณนั่นเองและคุณส่งอารมณ์แบบไหนมันจะไปจูนข้อมูลเก่าของคุณออกมาส่งผลฉะนั้นเราต้องเลือกส่งค่ะเราอยากให้จิตใต้สำนึกสร้างความสำเร็จคุณส่งทุกวันเลยส่งด้วยอะไรคำพูดดีๆคิดดีกระทำดีนั่นเองนะคะและคุณอยากให้จิตใต้สำนึกคุณบันทึกของใหม่คุณก็ใส่ข้อมูลใหม่ๆที่คุณปรารถนาด้านดีๆเท่านั้นชีวิตคุณก็เปลี่ยนคุณก็สามารถที่จะเนรมิตสิ่งต่างๆให้กับชีวิตคุณได้ค่ะก็ลองไปวางแผนทำโปรแกรมจิตดูค่ะ30วันค่ะ สั่งจิตใต้สำนึกทุกๆวันเลยคุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะกลายเป็นคนใหม่ทันทีค่ะนี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับราศีธนูค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปและอย่าลืมกด Subscribe นะคะ